ไปกันที่ชุดปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจการจัดงานลอยกระทงค่ะ เพื่อที่จะให้เป็นไปตามมาตรการของการป้องกันควบคุมโควิด -19 ค่ะ หลังจากมาตรการผ่อนคลายด้านสาธารณสุขของศบคนะคะ ที่มีการกำหนดให้บางพื้นที่เนี่ยมีการปรับมาตรการป้องกันควบคุมโควิด -19 นะคะ ที่สามารถจัดกิจกรรมได้แต่ว่าก็ต้องเป็นไปตามกำหนดตามขั้นตอนด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะคะ ก็เช่นเดียวกันกับที่หน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมา ภายในงานเซ็นทรัลโคราชลอยกระทงเฟสติวัล 2564 ทางชุดปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาก็พร้อมด้วยฝ่ายปกครองจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมา ร่วมออกตรวจบูรณาการควบคุมกำกับสถานที่จัดงานตามมาตรการป้องกันและควบคุมโควิด -19 และคำสั่งจังหวัดนครราชสีมาค่ะในเรื่องมาตรการในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 ในการจัดงานวันลอยกระทงค่ะ
โดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ ก็ไปตรวจราว่างานเรียบร้อยดีหรือเปล่าเป็นไปตามมาตรการป้องกันที่กำหนดเอาไว้หรือไม่นะคะ ทั้งการป้องกันของผู้ใช้บริการเอง ผู้ค้าร้านค้าที่จำหน่ายอาหารจำหน่ายสินค้า ผู้เข้าชมงาน และการจัดบริการสาธารณสุขทางด้านห้องน้ำซึ่งจากการลงพื้นที่ก็พบว่าเรียบร้อยทุกอย่างดีค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ทางห้างก็มีมาตรการก่อนที่จะเข้าร่วมงานนะคะ ก็คือทุกท่านจะต้องสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะก่อนเข้างานทุกครั้ง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา งดเดินทานอาหารภายในงานนะคะ ให้นั่งทานเฉพาะจุดที่จัดเอาไว้ให้เท่านั้น ห้ามเดินทานเด็ดขาด
ค่ะ
แสดงผลการฉีดวัคซีน 2 เข็ม ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าพื้นที่ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ต้องเว้นระยะห่างด้วยค่ะ
ค่ะ